ต้นปี 2006 นั่นคือปีที่ 4 ของสงครามต่อต้านการก่อการร้าย ซึ่งนำโดยสหรัฐภายหลังโศกนาฏกรรม 11 กันยายน สงครามลุกลามจากตะวันออกกลางสู่ฟิลิปปินส์และกระทั่งในอเมริกาใต้ อัลเคดาและเครือข่ายผู้ก่อการร้ายแพร่กระจายไปทั่วโลก ทั้งหมดมีเป้าหมายในการสร้างหน่วยงานการก่อการร้ายในระดับภูมิภาคแพร่ขยายความหวาดกลัวไปทั่ว การแผ่ขยายเครือข่ายประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่ง และโศกนาฏกรรม9/11 ก็ได้กระตุ้นให้นักการเมืองทั่วโลกหันมาสนใจหน่วยข่าวกรองที่ออกมาเตือนพวกเขาตลอดทศวรรษที่ผ่านมา ทั้งนี้การโจมตีในครั้งนั้นส่งผลต่อชาวอเมริกันตั้งแต่ระดับมหภาคที่กองทัพต้องส่งทหารไปทำสงครามไปจนถึงระดับที่ส่งผลต่อความสะดวกสบายของผู้คนเมื่อสายการบินทุกแห่งไม่อนุญาตให้ผู้โดยสารนำของเหลวขึ้นเครื่องได้เหมือนเคยและนี่คือเหตุผลว่าทำไม อเมริกาและอังกฤษกำลังเปลี่ยนแผนปฏิบัติการด้านการรักษาความปลอดภัยและการจารกรรมในปากีสถาน อย่างไรก็ตามหน่วยข่าวกรองของทั้งสองประเทศเตือนรัฐบาลของพวกเขาว่าปากีสถานลักลอบช่วยเหลืออัลเคดา ตาลิบัน กบฏกลุ่มอื่นๆเพื่อเข้าไปยังอัฟกานิสถาน รัฐบาลปากีสถานปิดเส้นทางส่งกองทัพของนาโต้ที่จะเข้าไปสู้รบกับผู้ก่อการร้ายในพื้นที่ภูเขาโดยอ้างว่าไม่อยากให้เกิดการขยายวงของสงครามในพื้นที่ชายแดน แต่ขณะเดียวกันหน่วยสืบราชการลับของปากีสถานก็อำนวยความสะดวกในการลำเลียงกลุ่มผู้ก่อการร้ายจากภูเขาชายแดนเข้าสู่อัฟกานิสถานทั้งยังช่วยเหลือด้านอาวุธการแพทย์และการซ้อมรบ อเมริกาและอังกฤษพยายามตามสืบความร่วมมือกับผู้ก่อการร้ายตรงนี้โดยยังเชื่อว่าพวกเขาสามารถเปลี่ยนให้ปากีสถานกลับใจมาร่วมมือกับพวกเขาได้ นี่เป็นสมมติฐานที่ผิดแต่อย่างน้อยที่สุดสหรัฐและอังกฤษก็อนุมัติให้หน่วยสืบราชการลับของพวกเขาในปากีสถานสามารถปฏิบัติการโดยไม่ต้องแจ้งให้หน่วยข่าวกรองปากีสถานหรือ ISI ได้ทราบก่อน นั่นเป็นเช้าที่อากาศร้อนผิดฤดูกาลเดือนกุมภาพันธ์ณกรุงอิสลามาบัดปากีสถานรอชิดราอูฟเข้าไปในคาเฟ่เจ้าประจำเพื่อจิบน้ำชาราอูฟถือสัญชาติอังกฤษและปากีสถานเขาบินไปมาระหว่างสองประเทศบ่อยครั้ง ด้วยสถานการณ์ที่ตึงเครียดขึ้นราอูฟได้รับการจับตามากเป็นพิเศษเนื่องจากเขามีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายในหลากหลายทาง เขาเป็นสามีของญาติของเมาลานา มาซุด อัสฮา ผู้นำและผู้ก่อตั้งกลุ่มก่อการร้ายกองทัพแห่งโมฮัมเหม็ดซึ่งมีเป้าหมายในการแยกแคว้นแคชเมียร์ออกจากอินเดียเพื่อรวมเข้ากับปากีสถาน ในหลายสัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานว่าราอูฟได้พบตัวแทนจากองค์กรการกุศลหลากหลายซึ่งตั้งขึ้นมาเพื่อระดมทุนเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในแคชเมียร์เมื่อปี 2005 ซึ่งแผ่นดินไหวระดับ 7.6 ที่นั่นได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากกว่า 80,000 ราย กระนั้นก็ดีองค์กรการกุศลบางกลุ่มดันมีความสัมพันธ์กับกลุ่มสุดโต่งซึ่งเชื่อว่าเงินบางส่วนได้เป็นทุนสำหรับการก่อการร้ายหน่วยข่าวกรองอังกฤษยกระดับการจับตาราอูฟเป็นพิเศษเมื่อเขาได้พบกับชายหนุ่มมุสลิมคนหนึ่งที่เข้าร่วมกับมัสยิดและดูเหมือนว่าราอูฟมีความเกี่ยวพันอย่างมีนัยยะกับการแผ่ขยายของการก่อการร้าย ผู้ที่มีส่วนเชื่อมโยงกับราอูฟชื่ออับดุลลาอาเมดอาลีซื้อตั๋วเครื่องบินจากปากีสถานไปอังกฤษในเดือนมิถุนายนตอนนี้การจับตาดูราอูฟขยายไปยังกลุ่มคนที่อยู่ใกล้ชิดกับเขาซึ่งก็เชื่อว่ามีชายสองคนในนั้นได้ร่วมกับกลุ่มก่อการร้ายที่ยังไม่ทราบชื่อซึ่งมีแผนจะปฏิบัติการในอังกฤษหน่วยข่าวกรองของอเมริกาที่จับตาดูกลุ่มอัลเคดายืนยันว่าเรื่องนี้มีความเป็นไปได้ ทันทีที่กระเป๋าเดินทางของอาลีมาถึงอังกฤษตำรวจอังกฤษได้แอบเปิดกระเป๋าของเขาและพบกับห่อของผงเครื่องดื่มยี่ห้อแทงและแบตเตอรี่อีกจำนวนมากทันใดนั้นเองฝ่ายนิติบัญญัติของอังกฤษก็อนุมัติปฏิบัติการตรวจตราความปลอดภัยครั้งใหญ่ที่สุดของประเทศโดยรวบรวมตำรวจหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายทหารและหน่วยสืบราชการลับกว่า220ชีวิตเข้าด้วยกัน มาที่อัสซาดซาวาชายอีกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับราอูฟและอาลีมีการสืบพบว่าเขาได้ทำการซื้อของบางอย่างที่ดูไม่เหมือนกับสิ่งของที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันรวมทั้งยังมีพฤติกรรมทิ้งขวดไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เปล่าที่ศูนย์รีไซเคิลอีกด้วย ซาวาและอาลีเคยพบกันที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งทางตะวันออกของลอนดอนทั้งนี้ MI5 ยังเข้าไปสำรวจอพาร์ตเมนต์ของอาลีพบว่าน่าจะเป็นแหล่งผลิตระเบิดทำมือพวกเขาจึงติดตั้งกล้องวงจรปิดและไมโครโฟนเพื่อดักฟังภายใน มาถึงตอนนี้อัลเคดาได้ออกแถลงการข่มขู่ว่าจะก่อการร้ายบนเครื่องบินของอังกฤษแต่หน่วยข่าวกรองของอเมริกันระบุว่ายังไม่รู้รายละเอียดของการลงมือเป้าหมายและขั้นตอนอย่างแน่ชัด สำหรับอังกฤษเป็นที่แน่ชัดว่าทั้งอาลีและซาวาน่าจะเป็นผู้ร่วมขบวนการข่มขู่นี้และข้อสงสัยก็ได้รับการยืนยันเมื่อวันที่ 3 สิงหาคมกล้องวงจรปิดภายในอพาร์ตเมนต์ของอาลีบันทึกภาพของเขาและชายอีกคนชื่อทันเวียฮุนเซนที่กำลังผลิตระเบิด วันถัดมาหน่วยสืบราชการลับอังกฤษพบว่าอาลีใช้เวลา 2 ชั่วโมงในอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เพื่อค้นหาตารางเที่ยวบินระหว่างประเทศโดยมุ่งเป้าไปที่เที่ยวบินจากอังกฤษที่บินไปยังอเมริกาเหนือซึ่งได้แก่เมืองในอเมริกา 5 เมืองและแคนาดาอีก 2 เมือง 9 สิงหาคม ตำรวจได้วางกำลังเข้าจับกลุ่มซาวาและอาลี ทั้งยังมีเจ้าหน้าที่ที่อังกฤษได้แอบแทรกซึมเข้าไปในกลุ่มผู้ต้องสงสัยและได้ทราบข้อมูลว่าการโจมตีได้ใกล้เข้ามาเขาจึงเตือนเจ้าหน้าที่ การสืบสวนเป็นไปอย่างเข้มข้นจนเริ่มพบรายละเอียดของแผนก่อการร้าย นั่นทำให้มีกฎแบนของเหลวขึ้นเครื่องบิน กลับไปที่ปากีสถาน ราอูฟถูกจับกุม แต่ศาลปากีสถานก็ตัดสินว่าเขาไม่มีความผิด ราอูฟถูกสังหารโดยโดรนของสหรัฐในปี 2008 แผนการเป็นยังไง และทำไมเราถึงไม่ได้รับอนุญาตให้นำของเหลวมากกว่า 3 ออนซ์ขึ้นเครื่อง แผนของผู้ก่อการร้ายคือการผสมน้ำอัดลมเข้ากับแอซิโทนเพอร์ออกไซด์และไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์และใช้ผงของเครื่องดื่มแทงย้อมสีเพื่อทำให้ดูเหมือนน้ำอัดลมทั่วไป เมื่อมันถูกนำขึ้นเครื่องบินไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์จะถูกฉีดเข้าไปในแอซิโทนเพอร์ออกไซด์จากนั้นวัตถุระเบิดจำนวนเล็กน้อยซ่อนไว้ในแบตเตอรี่ขนาด 2A จะถูกใช้เป็นตัวอัดประจุ ซึ่งจะเชื่อมขวดบรรจุระเบิดเข้ากับหลอดไฟ และกล้องแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง และแฟลชของมันจะทำหน้าที่จุดระเบิด ระเบิดมีความรุนแรงมากพอจะฉีกตัวเครื่องบินของ Boeing 777 SL และ Airbus A330S กลายเป็นเป้าหมายของแผนการนี้ ซึ่งจะระเบิดเกิดขึ้นระหว่างที่เครื่องบินบินเข้าใกล้เมืองที่มีผู้คนอาศัยหนาแน่น ระเบิดจะทำให้เครื่องตกฆ่าชีวิตผู้โดยสารมากกว่า 300 คน หากตกลงมายังเบื้องล่างจะฆ่าชีวิตอีกหลายร้อยคน เชื่อว่าหากแผนการนี้สำเร็จและระเบิดจริงจำนวนผู้เสียชีวิตอาจมากกว่าเหตุการณ์911เสียอีก ทันทีที่แผนการถูกเปิดเผยและทำลายลง รัฐบาลอังกฤษและอเมริกาก็ออกกฎไม่ให้ผู้โดยสารนำของเหลวขึ้นเครื่อง จากนั้นมีการทดลองว่าจำนวนของของเหลวมากน้อยเท่าใด และของเหลวชนิดไหนที่จะเหมาะสมให้ผู้โดยสารสามารถนำขึ้นเครื่องบินได้ ท้ายที่สุดปริมาณที่เหมาะสมจึงอยู่ที่ 3.4 ออนซ์ ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่น้อยที่สุด เพราะถึงแม้จะมีผู้ก่อการร้ายจะทำระเบิดบนเครื่องอีก ความรุนแรงจากของเหลวปริมาณดังกล่าวก็ไม่ส่งผลเสียหายต่อเครื่องบินนัก มีผู้สงสัยว่าแล้วถ้าผู้ก่อการร้ายต่างนำของเหลวปริมาณที่จำกัดแยกกันขึ้นเครื่องบินลำเดียว เพื่อที่จะนำของเหลวทั้งหมดมารวมกัน เพื่อทำระเบิดบนเครื่องล่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านระเบิดก็ออกมาบอกว่า การนำของเหลวมาผสมบนเครื่องทีหลัง จะไม่สามารถทำให้ระเบิดทำงานได้ หรือไม่อย่างนั้นการผสมของเหลวดังกล่าวก็อาจทำให้เกิดระเบิดระหว่างการผสมได้ ซึ่งเป็นระเบิดที่ไม่แรงนัก และผู้ที่จะโดนระเบิดก็คือคนผสมนั่นเอง โดยที่เครื่องบินไม่ได้รับอันตราย น่าเศร้าที่เราอาศัยอยู่ในยุคผู้คนคุกคามกันไม่เคยหยุด และบางคนหวังจะเผยแพร่ความเกลียดชังออกไป ไม่ว่าจะมีข้อบังคับออกมาเท่าไหร่ มันก็ไม่อาจเพียงพอที่จะทำให้เราปลอดภัยจากการเดินทางโดยเครื่องบิน รัฐบาลทั่วโลกพยายามอย่างที่สุดในการป้องกันการก่อการร้ายทางอากาศ นั่นอาจทำให้คุณไม่ได้รับความสะดวกบ้าง คุณคิดว่าการแบนของเหลวจะทำให้การเดินทางบนเครื่องบินปลอดภัยอย่างแท้จริงหรือไม่ โปรดบอกเราในช่องคอมเมนต์ และเช่นเคย หากคุณสนุกกับการรับชม โปรดกดไลค์ แชร์ และ Subscribe เพื่อรับชมวิดีโอตอนอื่นๆที่สนุกและมีสาระไม่แพ้กัน